ต้มยำตี๋นไก่เจ้า กิ๋นอะหยังฮ้อนๆ เนาะ
กิ๋นอะหยังก็บ่ใค่ลำเนาะ จ๋างปากจ๋างคอ ต้มยำตี๋นไก่เจ้า อันนี้น้ำมะขามนะคะ ตี๋นไก่สมศรีจะต้มแจ่แข็งไว้เลยเจ้า ใส่น้ำมะขาม ใส่ชูรส ใส่รสดี ใส่เครื่องต้มยำนั่นแหละ ตี๋นไก่นี่สมศรีซื้อมาเป๋นกิโล แล้วก็จะต้มใส่ถุง แล้วก็เอาไปแจ่แข็งไว้เจ้า แยกไว้เป๋นถุงเป๋นถุง ก็สูตรใผสูตรมันเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ใส่พริกป่นกับต้นหอมผักชีลงไป เรียบร้อย ไปกิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า
มา กิ๋นข้าว ต้มยำตี๋นไก่ อยากกิ๋นขนมครก บ่ผ่อเขาจะ อันหยังก็แน่ แป้งข้าวเจ้าบ่มี กิ๋นข้าว ต้มยำตี๋นไก่ ซดน้ำฮ้อนๆ จ๋างปากจ๋างคอ จาคอบไปทำงานแล้ว จาคอบเขาไปทำงานได้แล้ว เหมาะ ส้ม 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 เผ็ด เผ็ด ไอ้หยำหมูฮือฮาฮือฮา กินไม่ได้ลูก เวลาเหมื่อยนี่มันคิดถึงบ้านน่ะบ่ คิดถึงขนมครก <laughs> คิดถึงขนมถังแตก หมูมันกิ๋นได้หรอกลูก